เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับ The Dragonbook นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับวีโก้นะครับ เป็นงานวีโก้ที่เราแต่งเองกันเมื่อกี้เลยนะครับผม เพิ่งแต่งเสร็จนะครับผม มาดูกันเลยครับ ผมจะมาเล่นกันพร้อมๆกันเลยนะ ยังไม่ลองขับเลยนะครับ จะมาเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับผม อ่ามาดูอีกก่อน ไม่ต้องแต่จะแต่งพวกแรงๆครับผมแต่งแต่สวยครับ แต่งสวยแรง เอาว่าเอาอย่างนี้เลยแบบแต่งสองอย่างเลยครับ สวยแรง ผมว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ครับวีโก้คันนี้ครับ มันเป็นสปริงมาก เออใช่สิ ลืมไป เราไปทำสปริงดีกว่า นี่ ทำอย่างนี้แหละ เอาวีโก้สูงสูง เฮ้ยลงอินสตาแกรมอีกโอ้ เลยครับ จะไปเล่นเซิร์ฟของคนอื่นด้วยนะครับ จะไปเล่นเซิร์ฟมั่วๆนะครับ เซิร์ฟพาขอไปด้วยนะครับ โอเคมาดูเลยครับ โอเค เข้าแล้วโอเค นะครับผมรอสักครู่นะครับ กำลังเข้าไป โอเค รอสักครู่นี่ครับมาครับ ออกตัวกันแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าจะบอกให้แต่งคันไหนก็บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ รีโวก็มีนะครับ มีทุกรุ่นหรือเปล่า นี่ครับเวลาเบรกเบรกมันเบรกกระทันหันนะ เอ๊ะ นี่เลย นี่ครับวีโก้เราแรงครับ นี่มีไฟออกท่อด้วย แต่งสวยแต่งแรง เนี่ยเป็นไงครับโอ้โห ไม่มีเกียร์ อุ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ถอยอันนี้ อันนี้ถอยเลย เฮ้ย เดี๋ยว จริงๆมันมีเกียร์นะ ผมไม่เอาไม่ใส่ดีกว่าเกียร์ เออโอ้ย อือหือ อ๋อจะกลับมาที่เดิม โอ้ยฮะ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  ฮะ ฮะ ขออภัยนะครับพูดคำหยาบ หยาบคายนิดนึงนะคะ ต้องผมเนี่ย มันมาชนผมนะฮะ อุ้ยโดน ไปนี่ดีกว่า โอ้มีทางกั้นด้วยไปดีกว่า เอ้ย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  เฮ้ยกิ้งเลยนะกิ้งกิ้งกิ้ง เบรกเบรกเบรก อะไร วิ่งสองห้าสิบ วิ่งสามร้อยโอ้ย โอ้ยวนเข็มมา ไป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 ไม่ถึงยังไม่ถึง อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากออกไปไม่อยากออก ไปน้ำเงินอ่ะทำไม โอ้ยเท่แค่ไหน โอ้โห รถไหลรถไหล ไม่ใช่
เก
ฮะ หืม
นอนเรียนอ้าว เดี๋ยวเอามาเนี่ย ไหน
ลงไปโลด
ไฟดับเมื่อคืน
อ๋อ ไปเลย โอ้ รอเสย ลงไปถึงก็จะจบคลิปเลยนะครับผม เจ็ดนาทีแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยรถบินรถบิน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  โอเค บ๊ายบาย